สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Doaon นะครับวันนี้นะครับเราจะทำการ reaction 4EVE นะครับกับเพลง Lookin Lookin นะครับก็คือ จะเป็นเพลงธีมรายการของรายการ 4EVE Girl Group Star นะครับเป็นรายการของช่อง Workpoint นะครับที่จะเฟ้นหา ดาวรุ่งนะครับดวงใหม่มาทำเป็น Girl Group นะครับก็เดี๋ยว เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครั้งนี้จะเป็นเวอร์ชั่นDance Performance by 4EVE นะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยไปกันเลย เอาละครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม แฮนนาสวยมากเลยนะ
ฉันเป็นคนจริงไม่เคยล้อเล่น เมื่อได้รักใครยังไงฉันก็ทุ่มเท
โจเลียน costume ดีจัดอะ
ไม่เคยเกเรพูดจริงๆนะ This is real love มีแค่เธอเป็นคนเดียวในใจ จะคอยดูแลและแค่เธอมา only one
แสกกลางมาเลยนะไมค์ครั้งนี้
ต่อให้เธอที่ใคร ไม่ว่าจะเมื่อไร I'm your superstar.
ซูเปอร์สตาร์
I got it, I got it. อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยจะอยู่ไกลสายตา
ขาวมาก
ก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่คอยเธอมองมา Looking, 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 look. I'm your superstar.
แต่ออมเขาทำผมดำแล้วนะ
Hey, looking, looking.
ผมหน้าม้าด้วย
I'm your superstar. Superstar. Looking, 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 look. I'm your superstar. Supercalifragilisticexpialidocious เพียงแค่เธอกับฉันเท่านั้นแค่เรามีกันนะดีออก Make it too hot. Hands up in the sky now drop. ไม่ว่ายังไงฉันไม่ลังเล Gotta do. แค่คอยได้ไหมเธอ Yes I'm okay. Don't let go. เธอจะว่ายังไงแล้วแต่เธอนะ Up to you. I'm
เฟียสไหม
superstar.
We
อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยจะอยู่ใกล้สายตาก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่คอยเธอมองมา
จะมาก
Looking, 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 look. I'm your superstar. Hey, look it, look it. I'm your superstar.
เฮ้ย
Superstar. Looking, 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 look. I'm your superstar. Supercalifragilisticexpialidocious
แต่ออมผมดำแล้วแบบ
เพียงแค่เธอกับฉันเท่านั้นแค่เรามีกันนะดีออก
แซ่บมากเลยนะ
Make it too hot. Hands up in the sky now drop.
เต้นแข็งแรงกันมากเลยนะ โอ้ เฮ้ยท่านี้ดี อ่ะ
Your superstar
ซูเปอร์สตาร์ ที่จะใช่ละ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยจะอยู่ไกลสายตาก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่คอยเธอมองมา
ที่จะ จะมากกว่า
Lookin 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 love I'm your superstar.
ฝ้ายแบบ ข้างหน้านี่
I'm your superstar. Superstar. Lookin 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 love. I'm your superstar.
นี่
Superstar.
ท่าดีมาก
Superstar. Lookin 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 love. I'm your superstar.
นี่เด็ก15ใช่ไหมเนี่ยสวยมากเลย I'm your superstar นี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ I'm your superstar ได้อยู่ปะ เอาละครับก็จบกันเป็นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Looky Looky I'm your superstar เวอร์ชัน Dance Performance by 4EVE นะครับเป็นไง ก็คือแต่ออมผมดำหน้าม้ามาแล้วสวยมากเลยนะแบบแซ่บแบบ fierce แบบ แล้ว costume ดีมากดีทุกคนเลยผม แล้วอาอายก็คือขาวมาก เด็ก15คือสวยมากเลยนะตอนเรา15เรายัง ไม่ได้เท่านั้นเลยมั้ง แล้วก็คือ เห็นได้ชัดเลยนะว่าแต่ละคลิปที่ปล่อยออกมาคือน้องๆพัฒนากันมากเลยแบบการเต้นแข็งแรงขึ้นมากเลย performance คือดีมาก ก็คือเต้นแรงเหมือนกันทุกคนเลยแล้วก็การเว้นช่องไฟก็คือดีมาก แอบคาดหวังซิงเกิลต่อไปแล้วเนี่ยอยากให้ comeback เร็วๆจะรอติดตาม คือทำ 4EVE บ่อยมากจนจะกลายเป็นแฟนคลับได้แล้วมั้งเนี่ยเรียกว่าเป็นแฟนคลับเลยดีกว่าเนี่ย ก็ชอบมากเลยคลิปนี้แล้วก็คือเต้นแบบเต้นดีทุกคนเลย ก็เดี๋ยวเรามารอให้กำลังใจน้องๆกับแล้วก็รอลุ้นกับการ comeback กับซิงเกิลต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายซุปเปอร์สตาร์
I'm your superstar. I got a sha la la la, I got a sha la la la. อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่เคยจะอยู่ไกลสายตาก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าแค่คอยเธอมองมา Looking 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 love. I'm your superstar.